สวัสดีครับ ก็มีเพื่อนๆถามกันเข้ามานะครับ ว่าบ้านที่ขายเนี่ย ครับส่วนใหญ่ก็จ้างเอเจนซี่ขายหรือว่ายิง ad ขายเองนะครับ ก็สำหรับตัวผมนะครับ คนอื่นก็ไม่รู้นะครับ ก็ตัวผมก็ไม่ได้จ้างนะครับ ไม่ได้จ้างนายหน้านะครับ ก็ขายเองนะครับ ขายเองแล้วยิง ad ไหมยิงครับ ยิงไม่เยอะครับ ยิงไม่เยอะ ไม่ได้ยิงตลอด ก็อาจจะเราเปิดตัวใหม่ๆนะครับ ก็อาจจะยิง ad อาจจะวันละ100 10 วันอะไรเงี้ย แล้วพอบ้านเริ่มสร้างไปเสร็จแล้วก็ค่อยยิงใหม่อะไรเงี้ย ส่วนใหญ่จะลงกลุ่มมากกว่านะครับ ค่า ad เนี่ยผมเสียเนี่ยเฟสที่แล้วอะเสียประมาณ 6,000 5-6,000 น่าจะได้นะ ก็คือยิงแบบไม่เยอะนะครับ ยิง 10 วัน มีลูกค้ามาดูมาสนใจอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่จะลงตามกลุ่มแบบกลุ่มจังหวัดที่เราขายบ้านอะไรเงี้ย กลุ่มซื้อขายที่ดิน กลุ่มซื้อขายบ้านในจังหวัดเราอะไรเงี้ย แค่นั้นก็ผมว่าก็มีคนมาดูเยอะแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้จ้างนายหน้านะครับ เอาตังมาจ้างนายหน้าเอามาเป็นส่วนลดให้ลูกค้าดีกว่า มาทำของแถมให้ลูกค้าดีกว่า เพราะว่าผมคิดว่าบ้านมือหนึ่งอ่ะมันขายง่ายนะครับ บ้านมือหนึ่งอ่ะไม่เหมือนบ้านมือสองนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคำถามนี้ ข่าวดีมาแจ้งนะครับสำหรับผมก็ได้เปิดคอร์สสอนมือใหม่สร้างบ้านขายแล้วนะครับ รุ่นหนึ่งเลยรุ่นแรกเลยนะครับ ใครสนใจคอร์สสอนมือใหม่สร้างบ้านขายนะครับ ฟังทางนี้เลยครับ เนื้อหาอัดแน่นตั้งแต่การหาที่ดินยันการขายเลยแล้วกันนะครับ เรียนทั้งหมดน่าจะประมาณ 5 วันนะเรียนออนไลน์เรียนสดนะครับ สอนสดเป็นไลฟ์สดสอนในกลุ่มปิดนะครับ เรียนออนไลน์นะครับ ก็เดี๋ยวแจ้งวันเร็วๆนี้นะครับ ถ้าใครสนใจทักไลน์มาได้เลยครับ เดี๋ยวขึ้นไลน์ไว้ให้นะครับ สอนแบบอัดแน่นอัดเต็มดูย้อนหลังได้นะครับ แต่อยากให้เรียนสดดีกว่านะครับ ติดปัญหาตรงไหนโทรสอบถามได้นะครับ โทรโดยตรงหาผมนี่แหละ ราคาสุดพิเศษมากๆนะครับ เพียงแค่ 2,900 บาทนะครับ คือแบบคุ้มมากอะราคานี้นะ สอนตั้งแต่หาที่ดินตั้งแต่หาตลาดยันขายได้อะนะครับ แล้วก็มีสัญญาสำคัญและจำเป็นให้ด้วยนะครับ สัญญาต่างๆนะครับ สัญญาจะซื้อจะขาย สัญญาแบ่งแยกในนามเดิมนะครับ สัญญา จองใบจองนะครับ ใบจะซื้อจะขายบ้านพร้อมที่ดินอะไรเงี้ยมีให้พร้อมนะ